บรรยากาศสวยมากครับท่านผู้ชมข้างทาง อากาศดีวันนี้ ไม่มีแดด ใบไม้เขียวดี ชุ่มอากาศชุ่มชื่น มีหมอกตามยอดเขาเยอะเลยนะวันนี้วันนี้อากาศดี จุดของมุ่งหมายของเราวันนี้ก็จะไปพระธาตุโบอ่อง ตอนนี้เราก็ใกล้ไป ใกล้จะถึงทองผาภูมิแล้ว พระธาตุโบอ่องคือเลยอำเภอทองผาภูมิไปประมาณห้ากิโลครับท่านผู้ชม ทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรี มีลมชมเร็วไปเรื่อยๆ วันนี้ก็มาจากกับเจ้านินจาพัน ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนินจาพันพาเที่ยวให้ด้วยนะครับ สวยสวยไหมท่านผู้ชม ยอดเขาธรรมชาติสวยมาก หมอกเต็มเลย เห็นไหม แต่หมอกในยอดเขาอากาศดี ยังเช้าอยู่เลยตอนนี้ก็เก้าโมงกว่าเอง ตอนนี้ก็ได้ถึง อำเภอทองผาภูมิแล้วครับท่านผู้ชม อุทยานแห่งชาติทองผาภูมิตรงไป หกสิบสองกิโลเมตร ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่แถวตัวอำเภอทองผาภูมิ ด้านขวามือเราจะเป็นเขื่อนทางเข้าเขื่อนวชิราลงกรณ์นะครับท่านผู้ชมนี่ขวามือเรา แต่เราไม่ได้เข้าเขื่อนวันนี้เราจะวิ่งตรงไป ตรงทางเข้าเขื่อนเลยมาหน่อยก็จะมีเป็นป้ายนะครับท่านผู้ชมเขาเขียนว่าบ้านปีล็อก ตรงนี้จะเป็นป้าย เราก็วิ่งผ่านป้ายป้ายนี้ไปเส้นปีล็อกนะครับท่านผู้ชม นี่ปีล็อกหกสิบสามโลเราวิ่งเข้ามานี่เลย วิ่งเข้ามาด้านในนี่ก็จะมีด่านนะครับ ตรงนี้มีด่าน ตรง ทางไปปีล็อกอะเลยเขื่อนวชิราลงกรณ์มาหน่อย วิ่งตรงไปตรงเราวิ่งตรงไปนี่อีกหน่อยนะครับ ก็จะถึง ท่าแพ ไปพระธาตุโบอ่อง เราก็ได้เลยเขื่อนทางเข้าเขื่อนวชิราลงกรณ์มาสักสองสามโลแล้วตอนนี้ เราจะไปท่าบ้านท่าแพซอยสี่ แต่นัดแพ นัดแพบุญเตินไว้ประมาณสิบโมงกว่า เราจะไปขึ้นแพกัน จะไปพระธาตุโบอ่อง ตรงนี้ก็มีแพเยอะเลยครับเขาป้ายติดข้างทางวะ อยากแพเยอะเลยตรงนี้ มีจุดชมวิวมีก๋วยเตี๋ยว ขวามือเราจะเป็นเขื่อนนะเขื่อนวชิราลงกรณ์ เราต้องเลี้ยวขวา อ่า ท่าแพซอยสี่เราเลี้ยวตรงนี้ ถึงที่หมายแล้วที่เราจะขึ้นเรือครับท่านผู้ชม เราได้นัดแพไว้ตรงนี้ เห็นไหมท่านผู้ชมด้านหน้าเรา ตอนนี้เราจะไปลงเรือ ไปพระธาตุโบอ่องกัน ชมความงามของพระธาตุ แล้วก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พระธาตุโบอ่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์คนเข้ามากราบไหว้บูชาสักการะกัน อันนี้ตรงนี้จะเป็นท่าแพนะครับ บ้านท่าแพ เราจะไปขึ้นแพ ไปพระธาตุ อันนี้เป็นทางขึ้นแพนะครับท่านผู้ชม เดินให้ดีนะครับระวัง ต้องระวัง ระวังล่วงน้ำ คนเดียวครับ อันไหนนี่ป่ะ โอเคสวยเลย เมาคนเดียวทั้งลำเลยนะ แป๊บปิดกล้อง ตอนนี้กำลังนั่งแพ นั่งเรือเรือเล็กนะครับเรือหางยาว จะไปเที่ยววัดพระธาตุโบอ่อง มาคนเดียวเหมาเรือคนเดียว โอ้ลมเย็นดีมากเลย ตอนนี้เราก็อยู่ในเขื่อนวชิราลงกรณ์อยู่ครับท่านผู้ชม ที่บริเวณ รอบๆเขื่อนนะครับด้านข้างเขื่อน ได้นั่งเรือมาสักพักแล้ว ตอนนี้เราก็ยังอยู่ในแพอยู่ จะขึ้นไปพระธาตุโบอ่อง ตอนนี้เราก็เดินทางมา ครึ่งชั่วโมงนะ ใกล้คงใกล้จะถึงแล้วแหละนี่อยู่ในน้ำอยู่ในเขื่อนวชิราลงกรณ์อยู่ อากาศเย็นสบายดีมากเลย ด้านข้างธรรมชาติสวยมาก ภูเขาต้นไม้เขียวๆ ตอนนี้ก็เราใกล้ใกล้จะขึ้นฝั่งแล้วครับท่านผู้ชม ด้านหน้าเรานี่จะเป็นทางขึ้น พระธาตุโบอ่อง เดี๋ยวจะลงแพ เราก็จะเดินขึ้นไปพระธาตุโบอ่องกันเดี๋ยวเรามาชมความงามของ พระธาตุโบอ่องไปพร้อมๆกันเลยครับท่านผู้ชม ถึงแล้วครับท่านผู้ชมทางขึ้น ไปกราบไหว้สักการะพระธาตุกัน ตอนนี้เราก็ได้ขึ้นจากแพแล้วครับกำลังจะเดิน ไปที่พระธาตุโบอ่องอ่ะวันนี้น้ำก็ค่อนข้างเยอะหน่อยครับ ก็เขาบอกว่าเดินประมาณกิโลนะครับไม่เป็นไรเราเดินไป เดินไปเรื่อยๆชมธรรมชาติ
มีแดดมาสามสี่วันแล้ว
อ๋อปกติตกทุกวันเลยนะครับ
ก่อนก็ยังตกอยู่ แต่ตกไม่หนักครับ
อันนี้ก็เป็นหมู่บ้านพระธาตุโบอ่องครับ ขึ้นจากแพมาก็จะเดินมาประมาณกิโลเขาบอก ก็ทำทางเดินไปดีนะครับเป็นถนนคอนกรีต เดินไปเรื่อยๆ อันนี้เป็นซุ้มประตูนะครับ ประตูทางเดินเข้า มีเขาปลูกมันสำปะหลังด้วยนะครับ โบอองนะจ๊ะเขาเขียนไว้ เป็นหมู่บ้านเล็กๆนะครับดูอบอุ่นนะครับ เดินมาตรงนี้ก็จะมีแยกนะครับ
พี่ต้อยสวัสดีครับ พี่ต้อยโทรไม่ค่อยรับโทรศัพท์เลย
แยกขวาแยกซ้าย
วันนี้ไม่ได้โทรลูกก่อนเมื่อก่อนแต่โทรอยู่
เราต้องเดินแยกซ้ายไปนะครับ เพื่อจะไปกราบไหว้พระธาตุ นี่ทางเดินนะครับ อ๋อครับ ในไปนี้ป่ะ
นี่ครับซ้ายมือ
ครับ
นี่วัดครับ
ครับอ๋อ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับท่านผู้ชมถึง ภายในบริเวณวัดพระธาตุโบอ่อง เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่า เออพระธาตุโบอ่องสวยงามแค่ไหน บริเวณรอบๆวัด เดินทางมาตั้งไกลครับจังหวัดนนทบุรีเพื่อมาจะมากราบไหว้สักการะพระธาตุโบอ่อง บนนี้ก็เป็นหมู่บ้านเล็กๆนะครับ พี่ก็บอกว่าประมาณมีบ้านประมาณประมาณเจ็ดแปดสิบหลังคาเรือน ถึงแล้วครับท่านผู้ชม นี่บริเวณทางเข้า ทางเข้าพระเจดีย์นะครับ ถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ดูกันชัดๆ สวยงามมากครับ บริเวณรอบๆนะครับ ก่อนจะเข้า ก่อนจะเดินข้ามสะพาน เจดีย์พระธาตุโบอ่องนะครับ ไม่ไม่ทราบว่าท่านผู้ชมเห็นหรือเปล่าครับ มีสะพานเดินข้ามไป ด้านโน้นเลย เดี๋ยวเราจะเดินข้ามสะพานอันนี้เข้าไป ไหว้พระธาตุกัน สวยงามมากครับท่านผู้ชม นี่คือสะพาน ที่จะข้ามไปพระธาตุโบอ่อง สะพานอันนี้เขาห้ามผู้หญิงข้ามนะครับ ผู้ชายข้ามได้ ถ้าผู้หญิงข้ามมันก็จะบอกว่าจะมีอาถรรพ์
หน้าฝนน้ำก็จะเต็มบึงหมดเลยครับ
โอ้เนี่ยนะ มาวันนี้ไม่มีไม่มีน้ำไม่ค่อยมีนะครับเห็นพี่ก็บอกว่าหน้าฝนน้ำจะเต็มเลยครับด้านล่าง สวยงามจริงๆครับท่านผู้ชม เจดีย์พระธาตุโบอ่องก็อยู่ด้านหน้าเรา เราจะเดินขึ้นไปดูกัน มีนกด้วยครับ นกอะไรครับพี่นะ
อีโก้งครับ
นกอีโก้งอะ อยู่ในน้ำนะนก สะพานสูงอยู่นะครับเขาบอกว่าถ้าหน้าน้ำน้ำจะเต็ม ตอนนี้น้ำน้อยมีบัว อันนี้คืออะไรครับเนี่ย นี่ระฆังใช่ป่ะ กองหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ครับพระพุทธรูปแล้วก็ฐานเจดีย์เป็นเจดีย์ครับ
อ๋อ ครับผม สวยงามมากครับ ถ่ายท่านผู้ชมได้เห็นกัน ชัดๆเลยวันนี้ ด้านโน้นก็จะเป็นหมู่บ้านรอบๆนะครับ พี่เขาพาเข้ามาเดินดู ตำรวจพระธาตุกัน
ตรงนู้นเป็นโรงเรียนครับ
โอ้ดูเรียนโรงเรียนอยู่ด้านโน้นนะครับอยู่คนละฝั่งอะ เห็นธงชาตินะครับ นี่เราต้องปีนขึ้นเดินขึ้นไปข้างบนใช่ไหมครับพี่
ความเชื่อของคน
ครับ
ทางเชื้อสายพม่าเชื้อสายกะเหรี่ยงเขาจะสร้างเจดีย์นะ
ครับผม
ของไทยเราสร้างพระพุทธรูปใช่ไหม
ใช่ สร้างเยอะเลยเจดีย์สวยๆเล็กองค์เล็กๆๆ
ครับ
สวยมากเลย นี่ตรงใต้บันไดนี่ใช่ไหมครับพี่ ตอนนี้เรากำลังเดินขึ้นพระธาตุแล้ว มีบันไดขึ้น โอ้ต้องคนแข็งแรงเท่านั้นครับท่านผู้ชม สูงอยู่นะ ค่อนข้างสูงนะครับท่านผู้ชมต้องคน ขาดีหน่อยแข็งแรงหน่อย เขามีราวจับให้นะครับเดินไปมีราวจับ สูงเร็วเลย เหนื่อยเลยครับตอนนี้ <laughs> สูงมากโอ้โหโน่นเห็นไหมลิบๆเลย ด้านล่างที่เราเดินขึ้นมาข้ามสะพานมา บริเวณรอบๆสวยจริงๆเลย ใกล้จะถึงแล้วครับอีกนิดเดียว เป็นทางเดินขึ้นได้คนเดียวนะครับตรงนี้ช่องเล็ก เดิน ทวนก็ไม่ได้ ถึงแล้ว ถึงยังครับพี่เนี่ย
เห็นแล้วครับ
ถึงแล้วนะ
ขึ้นขวาไปได้หน่อยนะครับ
โอ้เนี่ยนะ อันนี้คือ เจดีย์ พระธาตุโบอ่อง พระธาตุอยู่ในนี้ใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ
อยู่ในในเจดีย์นะ อันนี้ครับท่านผู้ชมเจดีย์ เขาได้บรรจุพระธาตุไว้ ในนี้ครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ของ บ้านโบอ่องนะครับ โอ้โหโคตรเหนื่อยเลย หนุนมองถ่ายดูด้านล่างเลยครับ แบบลิบๆเลย ก็ผู้ชายเดินข้ามสะพานมาได้นะครับท่านผู้ชม ผู้หญิงเขาให้ ไหว้อยู่ด้านหน้าสะพานครับ เขาทำจำลองไว้ข้างหน้าให้ไหว้ ตอนนี้เราก็ ขึ้นมาอยู่จุดสูงสุดของพระธาตุโบอ่องแล้ว โอ้โห สวยงามจริงๆเลย ขึ้นมาบนนี้ก็จะมี คล้องนะครับ คล้องให้เราได้ ให้ตีกันเพื่อเป็นสิริมงคล ตรงนี้ก็จะเป็น พระพุทธรูป เราขึ้นมาจุดสูงสุดนะครับ ก็จะมาเจอพระพุทธรูปตรงนี้
เมื่อคืนนอนไหนครับ
มากรุงเทพเลยครับ
โอ้โหมาเช้ากลับเย็นเลยนะเนี่ย
ใช่มาตอนเจ็ดโมงเช้านะครับ
ขับเหนื่อยเลยครับเนี่ย
ไม่เหนื่อยแล้วขับไปผมไปทั่ว ไปประเทศไทยมาไปหมดแล้ว อันนี้ก็เป็นกำลังลงอยู่นะครับท่านผู้ชม ต้องค่อยๆลงฮะชันมากอยู่ แต่เขามีราวให้เกาะราวบันไดไม่ต้องกลัวหล่น แต่ต้องคนแข็งแรงหน่อย คนมีอายุจะอาจจะก็ไม่ค่อยไหว แต่ถ้ามาด้วยแรงศรัทธาก็ไหวอยู่นะครับ วันนี้เราก็ได้นั่งแพมาข้ามฟากมามาที่พระธาตุโบอ่อง พี่เจ้าของแพก็ใจดีมากเลยครับ แพอะไรนะครับพี่ ชื่อแพอะไรนะครับ แพบุญบุญอะไร
อ๋อแพบุญเติ้ลนะครับ
แพบุญเตือนนะ
ผมไม่ใช่เจ้าของแพนะพี่
นะครับ แพบุญเตือนนะครับบริการดีครับ ถ้ามาพระธาตุโบอ่องก็เสิร์ชหาดูได้แพบุญเตือน ต้องค่อยๆลงช่วงนี้ หน้าต่ำลงมาเลย นี่ถ่ายจากมุมสูงลงไปนะครับ สะพานข้ามถ่ายจากมุมสูงสูงลงไป สวยงามเลย โอเคครับผมท่านผู้ชม พระธาตุโบอ่องสวยมาก ถ้ามีโอกาสก็มาเที่ยวกันนะครับพระธาตุโบอ่องก็อยู่ที่ อำเภอทองผาภูมินะครับ เลยทองผาภูมิมาสัก สี่ห้า โลน่าจะได้นะครับ มาบ้านท่าแพก็จะมีแพฮะมาแพขึ้นมาที่พระธาตุโบอ่อง โอเคครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องครับช่องนินจาพันพาเที่ยว โอเคครับ สวัสดีครับ